สวัสดีครับมื้อนี้ พ่อไปขึ้นผักกะเดามาว่าซั่นครับไปตลาด ได้ผักกะเดามาสองมัด ขึ้นต้นของผู้ใดล่ะแม่
บ่อยู่วัด
อยู่วัดครับวัดบ้านผมเองนี่ก็แม่คั้น ส้มผักใส่บักเขือ แซ่บเด้อแม่ว่าวิธีอั่นเฮ็ดอั่นนำหลิวบ่แม่ หลิวบ่ได้ถ่ายซ้ำบ่
บ่
คั้นตอนใดนี่แม่
ตอนแรกผมว่าเมื่อคืน
คั้นเมื่อคืนนี่ครับ
พอแรงแล้วมันสิคัน
ส้มผักหอมบัวกะหล่ำแล้วก็มีบักเขือคืนเขือเหลืองครับ
อยู่ไม่ใช่
แซ่บอยู่แล้วครับ แม่ก็เลยซื้อป่นปลามาครับ ป่นปลาแล้วก็ก้อยปลาใส่บักม่วง แล้วผมสิ ตำบักถั่วครับมื้อนี้ได้บักถั่ว แล้วก็ของฝากจากชลบุรีครับปลาขี้โก๋กับปลาหวานที่ปิ้ง แกงก็มีครับแต่ว่าสิตำบักถั่วครับมื้อนี้
เอาให้ลวกเขาก็ได้
แล้วก็สิ
เอาเกลือลงก่อน
ทอดไส้กรอกครับเมนูผมมักนี่ครับหยิบมาเอาวิธีขั้นตอน ลวกผักกะเดาเกลือลงยุบหนึ่ง น้ำเดือดๆ โยนลงเลยบ่แม่
อืม
ลวกโดนขมเด้อแม่ คันบ่สุกก็บ่แซ่บดอก
อืม อืมสุกจักหน่อย
ให้มันสุกจักหน่อยครับ ถ้ามันสุกมันสิบ่ขมคัก เผาถ่านครับผม ทอดไส้กรอกต่อเลย นี่ก็ป่นปลา ประมาณนี้บ่แม่
ประมาณนี้
ประมาณนาทีกว่าๆครับ
กลัวนี่ว่าไม่ไม่ขม
บ่ถึงสองนาทีน้ำต้องเดือดๆใส่เกลือนิดนึง โอเคครับ เนี่ยทอดไส้กรอกหมูมันสิแซ่บครับปิ้งสู้ทอดบ่ได้มันสินัวหอม แต่ว่าสิขี้คร้านนั่นอย่างหนึ่งครับขี้คร้านล้างกระทะต้องติดกระทะจักหน่อย
บ่บ่น้ำมันเลยนะ
เพราะว่าบ่มีการใส่น้ำมันครับผม ขัวมันแตกแตกเคยมีคลิปเฮ็ดกินอยู่ครับแซ่บมากไส้กรอกหมู ตำบักถั่วทีนี้ปิ้งปลาหวานปลาขี้โก๋ ครับบ่ต้องใช้น้ำมันเลยครับ แล้วก็ต้องบี้ให้มันแตกขาด มันจะแซ่บมากเลยทอดไส้กรอก กับข้าวเหนียวร้อนร้อนจ้ำ สุดยอดครับ ก็ต้องไส้กรอกหมูอย่างเดียวครับทอดแบบนี้ได้สูตรนี้แซ่บครับลองเบิ่ง ชิมแล้วจะติดใจ ครับถั่วมัดจักบาทแม่
ห้าละสิบ
สิบบาท
ตำสองเที่ยว
ได้ตำสองเที่ยเบิดบักแตงนี่ติ
แกงสิบบาท
สิบบาทคือกันครับบักแตงสี่ห้าหน่วยแต่หน่วยใหญ่ อันนี้ผักกะเดาพ่อใหญ่คมขึ้นเอง พอแล้วพอแล้วบ่ได้ยำ ตำแหลกข้างหลังบ่ได้ยำไป มาครับบักกอก ภาษาบักพริกครับบ้านของเอิ้น สิมีเครื่องหยังรวมกันอยู่ในนี้เบิดล่ะเทิงกระเทียมพริกแห้งพริกสด เขือเทศบักกอกบักนาว ครัวอีสานต้องมีจั่งซี้ทุกหลังล่ะครับ กระจาดบักพริก
ขนาดนี้ประกอบต้น ใส่หน่วยเดียวได้ผลเลยเด้
กอกผมอะ
ทั้งฝาดทั้งส้ม
ปลาแดก แซ่บนัวเพิ่นเบิดแล้วครับ
ที่ปิ้งปลาอยู่ ตั้งข้างดอก เนี่ยจะตอนปลาแดกใส่สักตอน
แม่นต้องมีตอนปลาแดกแซ่บ
ตอนปลาแดกเนี่ยเลย
ปลาแดกที่ตึงครับที่ทำเองครับเห็นบ่ข้าวสารเพิ่นได้หลาย สูตรเลาปลาแข็งจะเด้ยังเนื้อแดงครึ่งครับ ปิ้งซีกนี่แซ่บเฮ็ดแจ่วบองคักที่สุดเลย
เท่าใด เท่าใดปีก็เนี่ยแดงเด้เพราะว่ามันได้เก็บมัก
อืม
มักได้เต็มที่
แซ่บ
พอเนาะตัวเดียว
อืม ตัวเดียวพอแล้ว ต้องมีตอนปลาแดกของแท้ อายิโนะโมะโต๊ะมาใส่ไว้ที่นี่ ใส่หลายนัวหลายสองยี่ห้อแม่
ต้องเอาเนาะ
แซ่บ อันนี้ผัดครับ
กินได้บ่ล่ะ โอ้ย แซ่บเลยประกอบทั้งส้มทั้งฝาด บ่หวานแซ่บ เป็นมะกอก กอกตัวนี้ได้ไงไง พอเก็บมาให้ก็หลาย
เห็นตอนบักพริกแม่
พริกมันอยากดิบอยู่
บ่
เก็บไปเลย
ตอนพริกบ่ค่อยเห็นเลย
มันมีการซิมแซ่บแล้ว
อ๋อมีคนซิมครับ
สีส้ม
พอซิมแทน
สีส้ม
ยังไงพ่อ นะครับ สวยมัน หอมๆนะครับมันใหม่มันสิแซ่บ โอเคแล้วครับ จำนี้คือว่าผ่านแล้วครับทอดไส้กรอก ต้องมันได้แบบนี้ครับข้าวเหนียวร้อนมาจ้ำมาที่ สุดยอด ครับปิ้งปลาหวานครับอาทิตย์ ของโปรดของไผหลายคนครับไหม้เร็วเด้แม่ มันมีความหวานในอั่นมันทอดเอาก็ได้ครับ
ปิ้ง เรื่องแซ่บ
แล้วแต่คนมักครับปิ้งเอาก็ได้อบเอาก็ได้ ตามบ้านเราเน้นปิ้งอยู่แล้วครับ ไหม้เร็วครับอันนี้ห้าม ทางหนังไหม้ทางนี้แบบบ่คือทันละไหม้ ต้องอาศัยความชำนาญครับต้องเคยปิ้งปลาหวานมันสิไหม้เร็ว กับหมูหวานที่ส่งมารอบตอนโอ๊ยไหม้ดำคราวเดียวครับ คือกันสไตล์เดียวกัน
ผักมีน้ำตาล
อืมมันมีน้ำตาลหลาย โอ้ยนักเลงปั้นมาอะไรนี่
เหยียบคอ
อีออกออกบ่นี่โอ้ยออกกัดหัวมันเลยนะ อู้ ทิ่มโลด โอ้ย โอ้ไปแล้ว ครับ เขาแรงมือนี้ครับผม
ก็ไปกัดมันนั่นลูก
เล่งปั่นได้อยู่ออกไปกัดแล้วครับ ล้างมือก่อน
โอ้เขามันนอนที่บ้าน
ครับไปที่นอนแล้ว ไผ ไผ มันบอกอยู่ออกกว่านั้นเด้อออกนี่ อืม นี่คมไม่ใช่ไหมแล้วโอ้ย
บดีใจเขาเลย
เออ มันจะเอาไปเสี่ยงไว้นั่นแหละ ยังได้แม่
ป่นปลา
อืมใส่แมงดาอยู่วะ
บ่
ปลายัง
ป่นบ่คอ
มีหางแมงดาอยู่แม่
ยักแล้วล่ะ
ดิ
โอ้ใส่แมงดาอีก
อันนี้ก้อยปลายังนี่แม่
ก้อยปลาคอโอ้ก้อยปลาก้อยปลาดุก
ก้อยปลาดุกครับ
ใส่บักม่วง
ลาบปลาดุก อันนี้ผม ทอดไส้กรอกครับผม แล้วก็มีส้มผักแม่คั้นเองครับ แล้วก็มีปิ้งปลาแห้งปลาขี้โก้ครับปลาขี้โก้กับปลาหวาน ตำบักถั่ว
มาเด้อ
แล้วก็มีผักส้มพูพื้นบ้าน ลวกผักกะเดา ป่นปลาครับเข้ากัน ขึ้นแล้วไหมแม่
แซ่บ
ออก
เดี๋ยวแฟนคลับเอ้ย ส่งปลาขี้โกปลาหวานมาให้ มันตึกใจคักตัวหวานแซ่บ เปลี่ยนอาหาร
มืดจักหน่อยครับ
มันก็ได้เปลี่ยนอาหาร
กินแบบมืดๆนะครับมื้อนี้ มันบ่มืดหรอกครับแต่ว่ากล้องมันครับคำเขาใหญ่ๆจำปน
ปลาหวานก็แซ่บแซ่บ
บอกว่าเข้ากันกับตำบักหุ่งปลาขี้โก้
มันบ่คือปลาหวานงามมันจะเป็นบ่ใช่งามตัวแซ่บ
ก็ลวกเองครับ
เขาก็นอนปลาหวานคอ อืม
อยู่ไหมแม่ ครับ ทั้งหยอดอ่อนทั้งมัน
ผักกระเดา
ดอกอ่อนใบอ่อนพอครับ ครับมาก พวกผมครับตัวนี้พ่อ
มันสด
ครับก้อยปลาดุก
มันครับ ก้อยปลาดุก
ใส่บักม่วง
ก้อยปลาหยังก็แซ่บว่าจะใส่ผงม่วง ใส่พริกกับขัว
แซ่บมากครับ ขอผมผักกระเดา นี่ครับที่เด็ด ปลาหวาน ของฝากจากชลบุรีครับคุณก็ครับ จับ มาคั่วขึ้น ตอนไปเลยครับพร้อม ไปจากแซ่บนัวพร้อม สุดยอด แซ่บมาก
บักขี้กัวแซ่บเป็นหมกเค็มอยู่
บอก
อืม แจ่วเฮาบ่เค็มเค็ม บ่เค็มนั่นแซ่บแซ่บ
ต้องทอดไส้กรอกครับ ถึงอยู่ไหม
อืม
ครับ แต่มาก็บอกว่าสุดยอดครับทอดไส้กรอก ตำมาคั่วไปให้ เอาครับเอาความ
เกือบจะเป็ดคนยังคนบ่เป็นหยัง แซ่บบ่เค็ม
สุดยอด
บ่ขี้กัว หอม เราบ่มีแห้งเราบ่ได้กินผักขี้กัว
Ya ayo dina.
แซ่บทุกอย่างครับ ไส้กรอกใส่กับตำมาคั่วขึ้น
เขีย สมพัก ครับยังไง
หรือซื้อไฟมาเพิ่มอยู่ครับเพื่อ มันเหมือนจังน้อยเตรียมไฟอีกเรื่อยๆ
เขียนลูก ปูนไว้เบา
สมผักยายตึงครับคั่นเอง
ขั้นมาเขียนสิเนาะ
สมกะหล่ำ ตำใส่กับมะเขือนำ
อืม
แซ่บบ่พ่อเป็นหรือเปล่า
กินกับคน คือกัน
ไม่กลางครับสม
ปูบอกนิทานบ่เศร้าเลยมาเขียนเสีย <laughs> ไม่ออกก้มหน้าตุ๊กๆ
ก็ป่นเข้ากัน
ไม่ออกไปจังหัน หลวงพ่อตะกี้วัด ตะโบราณ
อืมมะเขือเรื่อง
เคลียร์อยู่เดินวัดเคลียร์เลี้ยงเกลือคืนสุกเลี้ยงหลาย
เราไปทุบดิ ขั้น
หลวงพ่อได้ไปทุบไว้สกิน
ทุบไป
ทุบ
ขั้นสมเลย
ไปชมมักกล้วยไข่ สมัยโบราณไม่ออกไปจังหันย่ำเจ้ามันจะ
แก้วด้วยเนาะ
บางคนก็ได้ปนไปบางคนก็ได้แก้วบองไป เล่าไปนั่งมาเลยแล้วหลวงพ่อ คำละหน่วยเนาะย่ำเจ้า ปูวัดทั่ว เมื่อออกก็จะคิดหิวเขาน้ำใส่ตัว บกล้าเงยหน้าแล้วมันไล่ไปเอง หมอบด้วยล่ะ หลวงพ่อ จำปนจำเจ้าบองปุ๊บสิปน
ถึงว่า
เคลียร์คืน งานคือคำละหมาด
เขียวดีก็ว่าแล้ว ขนาดเขียวบ่ดียังเด็ดก็ได้
มันเป็นนิทานหรือเป็นอิหยังอยู่นี่
เออ อีท่าน
ของแท้
คือว่า
นิทานหยังคือว่ากินเขียกับป่นคือส่ำนี้
อืม
โอ้
ของแท้ก็ไม่ค่อย
โอเคดองกับปน
พอของพอนั่นหน่อย
กินอยู่วัด
พอวัดบ้านน้องมันใหญ่
เนาะ
พอมีมี
มันไม่ออกอย่าง
พอตายพออาจารย์มีคนตายได้ยัง
ออกต้นนาแล้วอย่างไร
พระเน่นเป็นอะไรแล้วมีหลวงพ่อคนเดียวก็ไม่น้อยสองคน ก่อน
ไม่ท่านมาเคียง คนมาเคียดองมันจะแซ่บ
แค่มือท่านดอกมีคม นี่ตัวไม่ออก นี่ทานเป็นชื่อเรียงมัน
แซ่บว่าคนนั้นเลย
ที่ตัวไม่ออก
เราดี
อยากน้ำหลวงพ่อ
ครับปลาแดก
เจ้าคืนกันศพเจ้าคืนมันหลาย อยู่เดินวัดมันสุกเลี้ยง หลวงพ่อกับมันยังสิเฮ็ดค่ะถูกขันสมไว้คนตัว
ปั่นเท่าไรออกออกแล้ว
เจ้าของจะอะไร
หึ ไม่บอก
จิเอาเด้อแม่
เริ่มแบบ หลวงพ่อพ่อยังจานมีมันกันนะ จำเจ้าบองแล้วก็
แค่บองกับหยังวะ
จำปน
อืม
แล้วก็บักเกียคืนคันสมไว้นะ ต้องเสียงเอา
ผมมักทอดไส้กรอก
ดอกน้ำเปล่าไว้เนาะ ปวดอะไรทีละทีมันก็อยากน้ำเด้อ เงยหน้าบ่ได้น้ำลายไหล กบเลยล่ะ หมูพระมันเอาไว้รวมพระเขาน้ำกันได้เลย เบิดก่อนพระพัน
แม่ว่าปลาขี้โกแซ่บครับเดี๋ยวลองเบิ่ง
โอเคไหม
มันบ่เค็มครับแม่ว่า โทษดีป่ะแม่ แบ่งให้แซ่บแล้วปลาหวานพร้อมนี่บ่นะ
จำนะจำก่อน
สูตรตรงพอ
ครับปลาขี้โก
แล้วก็แปดตัวเนาะ
แซ่บดีครับบ่เค็มดี
แล้วก็สี่ตัว
ครับ
ฮะ
เป็นไง
ผักกะเดากับตำบักถั่วเลยบ่ครับ
ไหนก็ตรงนี้เอาหรอ
ปลาขี้โกแซ่บดีครับสุดยอด เอาไปแซ่บมาก
เรื่องมันก็จะเรื่องมัน
เอาผมมักปลาหวานกว่า หวานแซ่บครับถึงปากครับ แต่เป็นคนมักครับ
ตัวนี้มันมีเกลือไอโอดีน มันคือโกนมันเข้าไปที่ไม่แห้ง
เพราะว่าปลาขี้โกมีเกลือไอโอดีนครับแบบไม่แห้ง อาจิ้มทอดไส้กรอกครับ ครับประมาณ
จ้ะ มันพ่อมันอ้วนนะไม่จะแนวแซ่บๆมันผู้หนึ่งอะไรผู้หนึ่ง
สุดยอดครับทอดไส้กรอก แซ่บกว่าปิ้ง เป็นคนมัก
เออโอเคเบิดแล้วบ่
นี่หันล่ะ
เดี๋ยวเพิ่นจะนี่ มันพอ
ไม่ได้มีตัว
หัวขึ้น ก็
มันเป็นก้อนนี้มันก็เปียมันก็แซ่บแล้วก็ ห้องมันก็เปียมันแช่น้ำไป
เปื่อย พันได้บ่มีเปื่อย ไม่ค่าสมพักก็ครับ
ปลาหวาน ตำบักถั่วขึ้น ข้ามยังไง
คำเปรียบคำสด
เจ้าบาทเหรอครับลุงฮะ
เก้าบาท
เก้าบาท บาทละสิบบ่
อืม
ใช้มาขายห้างขายนี่จัง
แล้วคือ
มาที่เลย
ขามกิโลละห้าสิบเดียว จ้าง
ทำไมทำไม
ห้าสิบกว่า
ความว่าสุกปีทั้งเลย ส่งแป้งก่อนขันบอก
ส้มผักก็มะเขือคืน ทีเด็ด
เขาร้องบังคับว่า
ก็ป่นป่นของเฮ็ดเองนะแม่คือป่นมาก
หลับจากที่บอกถูก คุยกันนี่ เคเรียนบ่จำเป็นที่ขั้นใช้สมพักก็ได้ ทุบๆแล้วขั้นใช้หายไว้ หาประคอมา
บ่เสีย บ่เสีย
เฮ็ดเจียวบองน้ำ
ต้องสมๆนะมันถึงจะว่าครับ
อืม
เฮ็ดเจียวบองน้ำ จำเจียวบองแล้วก็จำปน เจียวคืนข้างมันเจียวคืนที่ขั้นสมไว้ ลองเบิ่ง บ่แซ่บแล้วไปหาหมอ ที่ปกติแหละ
แซ่บแนวครับมึงสุดยอดมาก ไก่เมื่อไหร่ ว่า
เออพ้น
เขาพ้นหรอมึง
อืม
เจียวคืนมันคือขั้นสมได้แล้วที่บอกนะ
ใช่คือคุณหอนนะ นั่นนั่นนั่นนะ
อืม ไม่รู้จะพี่ท่าน
ยายโทรมามัน
ได้เสียคิดฮอดครับ
ยายโทรมามันบ่เดี๋ยวเบิ่งนี่ซะ
อยู่กับยาเลย
เออ ไปรถเจ้าห้องเลยโอ้ เป็นดองดองขึ้น แล้วเอาอยู่มหาว แต่ตรงนั้น ขึ้นมาสั่งทั้งขวดทั้งล่ำ ดำในน้องสอง
โอ้ แซ่บจมเสียคืน
นำออกไป
ก็จะปนหน่อยว่ะ
จะจ่ายมั้ยอืมแซ่บครับลาบ
ปลาปลาดุกแซ่บครับ
ต้องเข้ากันดี
มันจะเป็นมันชี มันจะมาจาก ตรงไหน
ปลาขี้โก๋ก็แซ่บ
เกิดขึ้นสุกดีมันงามแต่ว่า
ปลาหวานก็แซ่บ
บ่มีคนเก็บมันสุกหลายๆต้นหงสิลึกตัว
พอพอ
หลายซุมื้อ เจเหลืองหน่วยใหญ่พร้อมครับ
อ่า
เครื่องเดียวนะเครื่อง มันก็ทุบ ทุบมันแช่น้ำเกลือ ล้างแล้วก็มาคั่นใส่สมบัติขึ้น บอกว่ามาไทยอยู่ในคะแนนนั่นก็คนเลย
เดี๋ยวไปถ่ายไปวิธีเฮ็ดครับ
อืม กล่องมันก็เชื่อม
สมบักเขือขึ้นหลวงพ่อเฮ็ดตะนอกมื้อนี้ เก็บช่องซะเนาะ กินแซ่บ
อีหลากินปลาหวานมั้ง
เขาต้องซื้อ power bank ตัวนี้ชาร์จไปรถนำ ไอ้ไปถ่ายเที่ยวมาเบิดมื้อมันก็เบิดเนาะเอาหอยกันเดี๋ยวถ่ายเลยมันก็บ่ถ่ายบ่ทัน ต้อง power bank พกติดตัวไปนำ ถ่ายแล้วแล้วรู้จักว่าแบตเจ้าของบ่ดีเราก็ต้องเสียบไว้เลยยามถ่ายแล้ว
มันก็เสียว่าอย่างเพิ่งก็ได้
มันเต็มตลอด
ยังไม่จะรอ นี่พอจะส้ม น้ำแก้วก็ ยาเอ๋อ
ก็แซ่บบักเขือครับว่า แบบก้อยบักเขือ
ผม ท่านสมบักเขือคืน
ผมเฮ็ดก้อย
กับบนกับ
ทุบใหม่ใหม่แล้วก็ใส่น้ำปลา
นั่นก็แซ่บอยู่มันคือใส่ส้ม
มันสิเปาะเปาะก้อยดี กับป่นใหม่ใหม่เลยก็แซ่บคือกัน
ทุบแต่น้ำปลาที่รส
มันจะคั้นส้มกับแบบนั้นล่ะ
อืม
ไม่ไม่กระแทก ข้างทำกระแทกอืมผักบัวเนี่ย
สูตรรสเดียว
แม่น
หอมนี่ฮะเอาอย่าง
สีผงชูรสใส่หน่อยนึงใส่น้ำปลาขยำขยำมันเข้ากันมามักไว้คราวเดียว กินเลย
แต่แบบนี้แซ่บกว่าครับคั้นส้ม เพราะมันสิมีความส้มนำ
คั้นส้มสูตรหลวงพ่อ เพิ่นเฮ็ดวัดใหม่เด้ ตะบันตั้งที่เรียกเพิ่นพ่อเว้าให้ฟัง มันดินใหม่เสียคืนก็งาม
เลือกขึ้นมันพ้นหลายที่สุด มันตบผม หายน้ำหน้าเขาก่อน นี่ตุนัก นั่นก็เพื่อนต้องติดต่อ ได้มันก็มากระโดดกระคืน
เสียงปะทะ
โอ้ยผมว่า
ขวดขวดอ่ะ
ผมว่าแก้วห้างคักคนหนึ่ง
เสียคืนหยาบเลย บ่กรอบเลยเสียงหยาบ ฟันหลวงพ่อถือหัว ออกทนบ่ได้จ้ะ ก้มหน้าเลย
เจ้าสิขั้นนี้มันเบิด
ผมว่าเป็นแบบส้มผูธรรมชาติครับมึง
บ่มีหยัง
แบบไม่ฉีดยาครับเงินเงินหน่อย รสสีหวานครับ
ต้นโอ้ยสูงบักใหญ่
ชมพู่ธรรมศาสตร์ มันเป็นสิแตกปุ๋ย ว่ะ ลงลก
อืม
ว่าที่พ่อบ่ลูก มากกว่าของบักหลา
เอาปันตัดผมใหม่
อืม
ได้ตึงตัดให้ว่าน
คนใหม่หรือฝีมือจะตึงนะเนี่ยนะ
รอไป
นั่งหนา
รออีกแบบหนึ่งบริเตรียมคักปานใด
นั่งหนาความพันตาเอาให้
จากบริเตรียมคักปานใดดอก หน้าหนาวอยู่
ได้กินหรือบ่ฟัน น่ากินเขาหรือบ่
ซอยขอกำลังรอ
อืม
ลูกหลากินบ่นี่ลูกปั้น
ได้หลาเด้อเนี่ย
กินบ่ลูก
บนหมาเด้อ
มาสนปากิโกะ
อืมมันกินดิบตัวนึงว่ะ จะมาเอา
ลึกทิมโลด เฮ้ย
สนบ่สน
แล้วมาลูก
แม่นมาไปทางเพิ่นหูอยู่ทางเพิ่นอยู่
ดึงของมึงละถิ่มดึงไหนไปเอาไปลูกละ
โอเคครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าครับแซ่บมากวันนี้
อีหลามาเอาไหมอีหลา อีหลามาเอา